น้องจิ๋วหลิวทรัพย์ทวี เล่นอยู่มุมนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว จิ๋วหลิวทรัพย์ทวีอารมณ์ดี เล่นอยู่กับพี่จินตลา พี่จินตลานั่งเฝ้าให้กำลังใจ จิ๋วหลิวทรัพย์ทวีจินตนาการเล่นอยู่คนเดียวตั้งแต่เช้า มุมนี้แหละ ยังไม่ขยับไปไหนเลย เล่นดี อารมณ์ดีมีความสุข เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วก็พักนะลูกเด้อ เล่นนานเมื่อยเหนื่อยก็พักนะคะ เหนื่อยก็พักมองหาเพื่อน อ๋อพี่เขาเดินไปแล้ว พี่จินตลาเขาเอาเดินไปแล้วลูก อยากให้เขาเล่นด้วย เอออยากให้พี่จินตลามาเล่นด้วย จินตลาก็เดินออกไปแล้ว น่าสงสารจังเลยมองหาพี่จินตลา ตามหาเหรอ ตามหาพี่จินตลา พี่จินตลาไปไหนคะไม่ดูน้องเล่นเหรอคะ พี่เขาไปแล้วลูก พี่เขาไปไหนไม่รู้ พี่เขาไปแล้วลูก เล่นคนเดียวก็ได้เนาะ เล่นคนเดียวก็ได้ พี่เขาไปแล้ว พี่เล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ จิ๋วหลิวทรัพย์ทวี เหนื่อยนักก็พักได้แล้วนะลูกเนอะ ไปละเล่นต่ออีกแล้ว เหนื่อยก็พักได้ลูก พักยกก่อน เล่นใหม่อีกแล้ว เล่นต่ออีกแล้ว เล่นไปเล่นมา เล่นไปเล่นมา สนุกหรรษาอยู่เพียงผู้เดียว เล่นไปเล่นมาสนุกหรรษาอยู่เพียงผู้เดียว เจ้าเหมียวจิ๋วหลิวทรัพย์ทวี ไม่มีพี่คนไหน มาเล่นกับหนูเลย ไปแล้ว เล่นได้ไปทุกที่ <laughs> ปีนป่ายตามจินตนาการครับ วันนี้หลวงปู่นำภาพเหมียว น้องจิ๋วหลิวทรัพย์ทวี ที่เล่นอยู่เพียงผู้เดียวกับพี่จินตลายืนอยู่ข้างๆ ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ วิ่งมาทางนี้มาเล่นทางนี้อีกแล้ว มามุมนี้มาเล่นตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้ที่เล่นเดิมของเขาเขาชอบเล่นตรงนี้ ชอบเล่นกับธรรมชาติ วันนี้มีพายุลมแรง พายุลมแรงใบไม้ร่วงตลอดเวลา ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ